สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 9:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ทุ่งกุลาตั้งอยู่ที่ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์บนที่ดินของนายบุญธรรมเรือนน้อยสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งได้รับพระราชทานสระน้ำในแปลงนาเมื่อปี 2558 เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรองทางการเกษตรและช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในการผลิตพันธุ์ข้าวรวมทั้งเพาะเลี้ยงกบ โดยในปี 2564 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้จัดตั้งกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ทุ่งกุลาปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์ลูกกบได้แล้วมีมูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพืชพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์รับซื้อพ่อแม่พันธุ์และลูกกบสำรองไว้เป็นพันธุ์กบเพื่อพระราชทานแก่ราษฎรตามแนวชายแดนพื้นที่ภาคอีสาน ในเดือนกรกฎาคมพระราชทานไปแล้วกว่า 170,000 ตัวสำหรับปัญหาในการเพาะเลี้ยงคือเกิดน้ำเน่าเสียพ่อแม่พันธุ์เป็นโรคอัตราการรอดของลูกกบน้อยแก้ไขด้วยการใช้ EM บอลเพื่อบำบัดน้ำเสียและแยกตัวที่เป็นโรคออกดูแลความสะอาดบ่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อสำรองไฟไว้ใช้อีกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังคอกปศุสัตว์ของนายสิทธิ์อินสำราญสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้องที่ได้รับโคพระราชทานสำหรับนำไปเลี้ยงเป็นรายได้เสริมจากการทำนา ปัจจุบันมีโคจำนวน 20 ตัว เมื่อปี 2564 มีรายได้จากการจำหน่ายโคเป็นเงิน 60,000 บาท และยังเป็นศูนย์ฝากเลี้ยงโคพระราชทานในโครงการจำนวน 14 ตัวเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรต่อไป โอกาสนี้นางดวงสุ่มสมบูรณ์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตัวอ่อนโคพันธุ์บรามันแดง พันธุ์บีฟมาสเตอร์ และพันธุ์วากิว พร้อมกันนี้นายสุพจน์อักษรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแม่พันธุ์โคอเมริกันบรามัน 2 ตัว และน้ำเชื้อพ่อพันธุ์โคอเมริกันบรามันจำนวน 199 โดส เพื่อพระราชทานให้แก่เกษตรกรในโครงการ ทั้งนี้โครงการทหารพันธุ์ดีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้สนับสนุนการขยายพันธุ์โคกระบือในโครงการเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่เกษตรกรและให้ได้ลูกโคที่มีคุณภาพ ซึ่งการผสมเทียมแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายประมาณตัวละ 800 ถึง 1,000 บาท โดยดำเนินการสำรวจแม่พันธุ์โคของเกษตรกรพบแม่พันธุ์โคที่ตั้งท้องแล้ว 20 ตัวและยังไม่ตั้งท้อง 13 ตัวจึงได้ทำการเหนี่ยวนำ แม่พันธุ์โคให้เป็นสัตว์โดยใช้ฮอร์โมนเลียนแบบธรรมชาติแล้วผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อพันธุ์บรามันแดงโดยรถห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และจะทราบผลการผสมเทียมวันที่ 15 กันยายน 2565 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้องปัจจุบันมีสมาชิก 23 คน มีพื้นที่ปลูกข้าวรวม 219 ไร่ โดยในปี 2564 สามารถผลิตพันธุ์ข้าวได้กว่า 89 ตัน สมาชิกมีทักษะความรู้ในการทำนามากขึ้น ทำให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้น มีข้าวเมล็ดแดงลดลง แต่ยังคงมีพันธุ์ข้าวปนในแปลง แก้ไขด้วยการเตรียมไถแปลงหลายครั้ง เพื่อกำจัดวัชพืช ในฤดูกาลหน้าคาดว่าจะผลิตข้าวผ่านเกณฑ์ได้ทุกราย โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาพิจารณาดำเนินการเมื่อปี 2556 เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสำรองพันธุ์ข้าวหอมมะลิในกรณีที่ประเทศมีภาวะฉุกเฉินหรือประสบภัยที่ทำให้พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิประสบปัญหา โดยชุมชนที่เข้าร่วมโครงการจะมีการตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งต้องปลูกด้วยวิธีปักดำและเก็บเกี่ยวด้วยมือหรือรถเกี่ยวข้าวที่สะอาดเพื่อป้องกันการปนของข้าวพันธุ์อื่นหรือข้าวเมล็ดแดง ในปี 2559 มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาช่วยเหลือปรับปรุงสระน้ำในแปลงนาของเกษตรกร เพื่อให้มีน้ำพอใช้ทำนาดำ เลี้ยงกบและปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปี หากรายใดไม่มีสระน้ำสำรองจะขุดสระให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ที่ผ่านมาได้ปรับปรุงและขุดสระน้ำไปแล้ว 586 สระ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสให้กำลังใจราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายโดยทรงตระหนักว่าการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความมานะอดทน
ที่มาเห็นก็ รู้สึกว่า น่าภูมิใจเพราะว่า <coughs> ดู วัวก็ แข็งแรงสุขภาพดีแสดงว่าทุกคนตั้งใจทำงานเลี้ยงกัน อย่างดีแล้วก็ คุณภาพของ เม็ดพันธุ์ข้าวก็ดีขึ้นก็จะมี พวก พันธุ์ปนคือหรือที่เรียกว่าข้าวเม็ดแดงน้อยลงทุกทีทุกทีตอนนี้ก็มี เจ้าที่ ไม่มี เม็ดพันธุ์ปนเลยซึ่ง ก็จะมีคุณภาพดีเหมาะสำหรับเป็น เมล็ดพันธุ์ก็สมกับชื่อที่ว่าเรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะว่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้นอกจากที่เราจะใช้กันเองแล้วก็ส่วนมากก็ไปให้ เพื่อนเกษตรกรที่ มีปัญหาทางด้านน้ำแล้งหรือน้ำท่วม เพาะปลูกหรือทำงานต่างๆไม่ได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของมณฑลทหารบกที่ 26 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งส่งเสริมให้กำลังพลปลูกผักปลอดภัยเพื่อบริโภคช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหากเหลือจากการบริโภคสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาขอให้คำปรึกษา เริ่มดำเนินโครงการเมื่อปี 2559 บนพื้นที่ 28 ไร่ โดยปลูกพืชผักสวนครัวตามฤดูกาลและได้ขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปสู่โรงเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์ 7 แห่ง พร้อมมอบเมล็ดพันธุ์ผักพันธุ์สัตว์และกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานให้แก่ราษฎร 734 ราย และมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน 444 ตันให้กับเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดมหาสารคามที่ถูกผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อเดือนตุลาคม 2564 รวม 3,013 ราย นอกจากนี้ได้จัดทำปุ๋ยหมักผลิตจุลินทรีย์น้ำหมักชีวภาพและน้ำส้มควันไม้เพื่อใช้ประโยชน์ภายในโครงการโดยร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปลูกพืชผักสมุนไพรใช้บรรเทาอาการของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อช่วยเหลือราษฎรและกำลังพลในค่าย ด้านปศุสัตว์ได้เพาะเลี้ยงปลานิลจิตรดากบทุ่งกุลาหนึ่งเป็ดเทศกบินบุรีไก่ประดู่หางดำไก่กระดูกดำสุกรดำพระราชทานสุกรป่าผสมเหมยซานสุกรปากช่องและโคพันธุ์ไทยบรามันขาว นอกจากนี้ยังทดลองปลูกหน่อไม้ฝรั่งบนสภาพดินที่แตกต่างกันพบว่าหน่อไม้ฝรั่งที่ปลูกในดินภูเขาไฟมีรสชาติหวานกรอบกว่าการปลูกในดินร่วนปนทรายและจะคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายผลปลูกต่อไป จากนั้นทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกบุรีรัมย์ซึ่งกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกปร.จัดสร้างขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาพระราชทานสำหรับมอบให้ราษฎรนำไปเลี้ยงเพื่อบริโภคขยายพันธุ์และจำหน่ายเพิ่มรายได้แก่ครัวเรือน โดยได้รับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรดารวม 330 ตัว ปัจจุบันผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรดาพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรแล้วกว่า 580,000 ตัว ในการนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรดาจำนวน 3,900 ตัวเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป โอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 และโรงเรียนในโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โดยทรงชื่นชมการดำเนินงานซึ่งทำได้เป็นอย่างดีมีกิจกรรมที่หลากหลายมีประโยชน์กับโรงเรียนและชุมชนได้รับประทานผักปลอดภัยอีกทั้งช่วยลดต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกอารักษ์โรจนุตตมะ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกอารักษ์โรจนุตตมะซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะลุกลามเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 สิริอายุ 75 ปี พลเอกอารักษ์โรจนุตตมะเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2489 เป็นบุตรของนาวาอากาศโทชวนและนางจรัสโรจนุตมะ สำเร็จการศึกษาจากวชิราวุธวิทยาลัยโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 8 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 19 หลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารราบหลักสูตรเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 60 ทั้งยังสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนักบินเครื่องบินปีกหมุนและหลักสูตรบินเปลี่ยนแบบเฮลิคอปเตอร์จากสหรัฐอเมริกาเข้ารับราชการเมื่อปี 2515 ที่กรมทหารราบที่ 21 กองพันที่ 3 รักษาพระองค์และยังปฏิบัติหน้าที่นักบินตอนขนส่งทางอากาศกองพันบินศูนย์การบินทหารบกในปี 2533 ได้ปฏิบัติหน้าที่ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร โดยดำรงตำแหน่งสุดท้ายคือกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติราชการพิเศษปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พลเอกอารักษ์โรจนุตมะได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังความสามารถซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่องานมีจิตใจโอบอ้อมอารีจนเป็นที่รักใคร่เคารพของผู้ใต้บังคับบัญชา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสิริพันธ์โรจนุตมะมีบุตร1 คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานวรวิทย์ทิพย์รักเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงและขว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน 4914 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 49 ขณะตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 4914 บ้านมานังสีโปหมู่ที่ 2 ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณ วัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย
องคมนตรีร่วมเป็นประธานจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงศิลปะหัตถกรรมพื้นที่สูงกัญชงของแม่ วันนี้ที่ห้องราชพฤกษ์อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีที่ปรึกษาพิเศษสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนร่วมเป็นประธานจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงศิลปะหัตถกรรมพื้นที่สูงกัญชงของแม่ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 90 พรรษาและในโอกาสครบ 15 ปีที่มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินงานสนองพระราชเสาวนีในการส่งเสริมหัตถกรรมและกัญชงจนเกิดผลสำเร็จพร้อมเตรียมยกระดับกัญชงสู่พืชเศรษฐกิจของไทยต่อไป ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในงานหัตถกรรมและการใช้ประโยชน์จากพืชสร้างเศรษฐกิจโดยเฉพาะกัญชงซึ่งงานในครั้งนี้จะนำไปสู่การต่อยอดการใช้ประโยชน์กัญชงให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ภายในงานจัดแสดงผลงานหัตถกรรมชนเผ่าอาทิชุดชนเผ่าเครื่องแต่งกายซึ่งได้รับรางวัลการประกวดออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยลายผ้าทอผ้าปักชนเผ่าและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเส้นใยกัญชงรวมทั้งการอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องกัญชงไทยสู่ประโยชน์ประชาชนอาหารเส้นใยการแพทย์ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ